สวัสดีตอนห้าโมงเย็นค่ะทุกคนพี่แป้งชมจะพาน้องๆไปรับของฟรีนะคะซึ่งของฟรีชิ้นนี้เนี่ยจริงๆมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ แต่ก่อนหน้านี้เนี่ย quest มันไม่ขึ้นนะพี่แป้งชมเลยไม่ได้มาทำนะคะน้องๆยังสามารถมาทำตอนนี้ได้อยู่นะคะเพราะของเหลือเยอะมากๆเลยนั่นก็คือหมวกปลาวาฬนะคะ อันใหญ่มากๆอยู่บนหัวของเรานั่นเอง และเขาแจกเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ชิ้นเท่านั้นค่ะ เมื่อใส่มาก็จะเป็นแบบนี้เลย วันนี้มีของฟรีเยอะมากๆเลยนะคะ อย่าลืมเข้ามาดูในช่องพี่แป้งชมด้วยนะคะเผื่อบางคลิปมันไม่แจ้งเตือน เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าทำยังไงบ้าง และเมื่อน้องๆเข้ามาแล้วนะคะหากน้องๆสังเกตบนหัวนะคะหากน้องๆเคยเล่นแบบนี้แล้วเนี่ยน้องๆเก็บสติกเกอร์ครบหนึ่งร้อยหกสิบอันแล้วน้องๆสามารถรับของฟรีชิ้นนี้ได้ทันทีเลยนะคะแต่น้องๆคนไหนที่ยังไม่เคยเล่นหรือยังเก็บไม่ครบเนี่ยน้องๆกดคำว่า get ยู จี ซี นะคะน้องๆจะเห็นว่าเราจะต้องเก็บสติกเกอร์นะคะทั่วทุกเกาะเลยทั้งหมดแปดเกาะรวมถึงใต้น้ำด้วยนะคะทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบอันนะคะแต่ละเกาะเนี่ยมันจะมีสติกเกอร์ทั้งหมดยี่สิบอันนั่นเองรวมเป็นแปดเกาะเนาะและสต็อกของนะคะน้องๆก็จะบอกอยู่ว่าตอนนี้เหลือเท่าไหร่แต่ละประตูก็จะกระโดดลงไปตามเกาะนั่นเองค่ะซึ่งน้องๆนะคะสามารถลงไปเก็บได้เลยพี่แป้งชมเคยสอนหลายคลิปแล้วนะคะว่าเก็บยังไงบ้างนะคะใช้เรดาร์มีประโยชน์ยังไงบ้างขี่จักรยานไปเก็บอะไรแบบนี้นะคะน้องสามารถทำได้เลยและสามารถนะคะลงใต้น้ำแบบนี้ได้ด้วยเพื่อไปเก็บใต้น้ำนะคะอย่าลืมใส่หมวกด้วยนะคะเก็บทั้งหมดนะคะน้องๆให้ครบหนึ่งร้อยหกสิบอันกด get ยู จี ซี ปั๊บรับของฟรีได้เลย